คลิปนี้นะคะ เกรด 5C ค่ะ ส่วนสูงก็ประมาณ 10 เกือบๆ 16 เมตรนะคะ รูท 5C ก็เพื่อนบอกว่าลองปีนลีดแล้วไม่จบนะคะ มัมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะรอดไปแค่ไหน เพราะว่าเพื่อนนี่ปีนเลเวลสูงกว่ามัมค่ะ ค่อยๆขึ้นไป สูงพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าแรงมัมเริ่มมาแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่เหนื่อยเร็วนะคะ ขึ้นไป ตัวเราจะเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นไปอยู่บนหน้าผาแล้ว <laughs> อึช ไป สะบัดแขนนะคะ คลายกล้ามเนื้อนิดนึง ปึ้ง ไปต่อสิ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่ The Racket Club Urban Playground ค่ะ เพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์นะ คนที่ซื้อ Day Pass ก็มาได้แล้วด้วย แล้วก็ต่างชาติเต็มเลย ก็ใส่แมสกันค่ะ ยกเว้นตอนปีน ถอดแมสออกแป๊บนึง ตึง มาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะคะ 5C 5C เนี่ยก็เป็นเลเวลที่มัมก็ปีนได้เรื่อยๆค่ะ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีตอนจบนิดนึงที่แบบ ถ้า spoil ก็คือมันปีนไม่จบนั่นแหละ <laughs> ไปติดกักอยู่ข้างบนนานมาก ทำให้คลิปนี้เนี่ยยาวเกือบ10นาทีเลยค่ะ ไป ค่อยๆไป ตรงนี้ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ คือตั้งใจว่าไม่ไปเร็วก็ค่อยๆดูโม่ค่อยๆไป เพราะว่าเป็นรูทแรกที่ปีนในวันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรูท warm up ด้วยตัว 5C 16 เมตรนะคะ มันยังต้องปรับเรื่องของการวางเท้าอยู่ เรื่องของการบิดองศาขาอะไรต่างๆนะคะ ที่โค้ชบอกมา มัมก็จะชอบอัดวิดีโอแล้วก็ส่งให้โค้ชดู หรือว่าเพื่อนที่ปีนเก่งๆเขาจะช่วยดูได้ว่าถ้าเราไม่โอเคตรงไหนยังไงบ้าง การบิดเข่า การบิดขาอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยนี่กลางสุดแขนขาเลย ปึ้ง บางทีก็ยังสับสนว่าเราจะต้องไปที่จุดไหนก่อนนะคะ ยังมีล็อกแรกล็อกแรกตรงนี้ก็ ทำให้เสียแรงอยู่เหมือนกันค่ะ ตัวเราเล็กลงแล้วเนี่ยจะมองเห็น move ไหมนะ ปึ้นขึ้นได้แล้ว มาได้เกินครึ่งทางแล้วนะคะ ตรงจุดดำๆที่เท้าซ้ายมาหรือตรงขวามือด้านบนสีขาวเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า volume นะคะ ก็โดยมากรูทก็จะให้เราใช้ volume ได้เป็นเหมือนตัวฟรีอะค่ะ ว่าโอเคเราอาศัย volume ใช้จับใช้เหยียบใช้เตะขึ้นไปได้ นอกจากสีต่างๆที่เราปีนอย่างตอนนี้มันปีนสีเขียวก็จะต้องยืนอยู่เฉพาะบนสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ยังขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ จังหวะดีเลย ตึง มีการหันลงมาคุยกับเพื่อนค่ะบ่น บ่น <laughs> บ่นแต่ว่าเสียง original จะถูกตัดไปนะคะ เพราะว่าเราบ่นเยอะเราจะไม่เอาเสียงออกสื่อ <laughs> แล้วข้างล่างก็จะแบบมีคนคุยกันเยอะๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดเสียงออกไปดีกว่าไม่งั้นมันจะดังมากเราไม่ได้ยินเสียงพากย์ นี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปึ๊บ ไปได้ไหม ไปได้ไหม เกือบจะมองไม่เห็นกันแล้วเนี่ย 16 เมตรก็จะสูงๆประมาณนี้นะคะ ฮึบ ฮึบ โอ้โอ กำลังดูว่าตอนนี้เพิ่ง 3 นาทีครึ่งในคลิป แต่ว่าคลิปมาเวลาเต็มเนี่ยตั้ง 8 นาทีนะคะ มาดูซิว่ามันไปติดอยู่ตรงนั้นนานขนาดนั้นได้ยังไง สลับขาก็แล้ว ปึ๊บ หรือต้องไปตรงนี้นะ ไปไม่ถูกเลย หาไม่เจอค่ะว่าต้องไปยังไง พยายามขึ้น พยายามลง ก็ยังคงหามุมไม่เจอนะคะ จะเทไปทางขวา ไม่มีที่วางแล้ว นี่ท่าประหลาดมากนะคะนี่ <laughs> ถ้ายืนแบบบิดเข่าข้างในทั้งสองข้างยังไม่มีแรงยืนขึ้นแน่นอนเลย เนี่ยก็ยังไปไม่ได้งงนะ หันมาคุยกับเพื่อนหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการเทค แบบนี้เรียกว่าเทคก็คือ เราจะนั่งอยู่บนเชือกเลยนะคะ ก็คือพักปล่อยมือได้อย่างเงี้ย ไม่รู้จะไปยังไง เดี๋ยวลองดูก่อน มีความพยายามหาท่าหาทางที่จะไป แล้วก็ยังพอมีแรงอยู่ค่ะ แต่เราจะอดทนอยู่อย่างนี้ได้แค่ไม่นาน ก็พยายามเช็ดมือ คือตัวจับด้านขวาเนี่ยมันไม่ดี มันจับไม่อยู่แล้วมันขึ้นซ้ายต่อไปไม่ได้ด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ก็ยังอาจจะถือว่ายังยากเกินกว่าเกรดที่ให้ไว้ในส่วนของ 5C ก็คือแค่ move จบ move เดียวนะคะ ที่ยังรู้สึกว่ายาก เพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงก็ยังปีนลีดตอนจบอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนกัน ทั้งที่ปกติเขาก็ปีนไป 6B อะไรแบบนี้แล้ว ก็เลยคิดว่าโอเคมันคงยากเกินไปจริงๆแหละ เดี๋ยวรอมาดูกันอีกทีนึงว่า จะมีการปรับเส้นทางยังไง หรือว่าจริงๆเกรดมันสูงกว่านี้นะคะ แต่ว่าเท่าที่ปีนมาก่อนหน้าเนี่ยก็โอเคประมาณ 5C เนี่ยใช่ แต่ว่าตอนจบมาจบไม่ลงค่ะเนี่ย พยายามมากที่จะจบอีกหลายนาทีเลยค่ะเนี่ย ก็ยังไม่ได้แบบพยายามออกขวาบ้างออกซ้ายบ้างบิดตัวบ้าง เทบ้าง จะกระโดดก็ไม่กล้ากระโดดนะคะ <laughs> แล้วก็เพื่อนข้างล่างตัวเล็กกว่ามัมด้วย ถ้ามัมกระโดดเขาน่าจะลอย ก็ยังไม่ได้ติดขัดก็ เลิกพากแล้วกันนะคะ ดูไปเฉยๆอย่างเดียวก่อน ยังคงติดแงกอยู่นะคะ ไปไม่ได้ บิดไปมาก็แล้ว เปลี่ยนทั้งแขนทั้งขา อันซ้ายนี่คือมันสูงนะคะ ยืดสุดแขนก็ยังไปไม่ถึงเลย โอ้ มองไม่ค่อยเห็นเนอะ มันข้างบนมันไกลเกินกว่าที่เราจะมองเห็นตัวจับ แต่ตัวจับเนี่ยแทบจะอยู่ตรงแบบไอ้ตัวที่มันชอบไปตกมันอะ <laughs> ไม่ถึงจริงๆค่ะ บิดไปบิดมาก็แล้ว อึบอัพก็แล้ว สุดท้ายก็เทคไปหลายทีก็คือนั่งอยู่บนเชือกนะคะ ให้เพื่อนเนี่ยช่วยทำเชือกตึงๆเอาไว้แล้วเราก็นั่งพักก่อน เพื่อจะหามูฟที่จะต้องกระโดดไปค่ะ แต่ก็ไปไม่ได้อะ ไปไม่ถูก เรียกว่าไปไม่ถูกแล้วกัน เดี๋ยวต้องลองดูว่า คนที่เขาปีนได้เนี่ยเขาไปทางไหนยังไงนะคะ หรือต้องกระโดดไดโนขึ้นไป <laughs> เนี่ย มีความบิดไปบิดมางงงวยมากค่ะ ติดอยู่ตรงนี้มา 2-3 นาทีเลยนะเนี่ย เพื่อนที่บิเลก็คงเมื่อยนิดนึง เมื่อยทั้งคอทั้งต้องดึงเราไว้ ไปได้ไหม ไปได้ไหม จะนั่งแล้วเนี่ย ฮึบ ฮึบ <laughs> ไม่ได้ ไม่ถึง ไม่ถึง โอเค ยอมแพ้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาลองใหม่ค่ะว่าไอ้มูฟสุดท้ายเนี่ยต้องไปยังไง หรือเจ้าหน้าที่เขาจะมาปรับให้มันไปได้ หรือไม่ก็ปรับเกรดให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆที่ผ่านมาตลอดเส้นทางมันก็ 5C แหละ กำลังดี แต่ว่าท่อนจบแค่นั้นที่เรารู้สึกว่ามันยากนะคะ ก็ ไม่รู้ว่า ลืมติดไปตัวนึงหรือเปล่า <laughs> นี่ก็มีการมาคุยกันต่อนะคะ ว่ามันต้องไปยังไง เอ๊ะ ไปยังไง ก็ไปกันไม่ได้ ไม่เข้าใจเกาหัว <laughs> จบเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย